มาฮ้องเพลงลิ้นก่อนพี่น้องมื้อนี้คันแข้วอืมใกล้สิฮอดแล้วคันแข้วท่า <laughs> เพลงอาจารย์กิรเพชรหนูห่วงพี่น้องคิดฮอดเมียเก่าม่วนบ่ม่วนบ่คือก็ฟังฟังบ่ฟังก็ฟังม่วนบ่ม่วนก็ต้องฟังอืมกันบ่ฟังก็ต้องฟังซะแล้วยังบ่ลืมเจ้าถึงเฮาเลิกกันไปดนยังคิดฮอดหน้ามนคนผู้เป็นเมียเก่าถึงหากเฮาจบไปแล้วระหว่างสองเฮาแต่ทุกเรื่องราวของเจ้ายังคอยเฝ้าบีบคั้นหัวใจถึงสิเอาเมียใหม่เจ้าก็เอาผัวใหม่ไปแล้วแต่ใจยังบ่แคล้วลืมอดีตหลังบ่ได้เคยร่วมสุขทุกข์ด้วยกันมาแล้วมากมายยามเห็นสิ่งของเจ้าเคยใส่น้ำตาสิไหลใจมันปวดร้าวคิดฮอดเมียเก่าลืมเจ้าบ่ได้อีหลีทุกวินาทีใจนี้ยังมีแต่เจ้าเมียใหม่ก็ดีแต่ใจนี้ยังบ่ลืมคนเก่าเมื่อหูสึกผิดต่อเจ้ามันก็สวยเกินไปคันหวนคืนได้อยากกลับไปเป็นคือเก่าหูโตก็สวยแล้วเฮามันเป็นไปบ่ได้เจ้าก็มีผัวแล้วอ้ายก็มีคนหูใจเมียใหม่นี่ก็ฮักหลายแต่ว่าหัวใจยังคิดฮอดเมียเก่า พวกใดที่เคยห่างเคยปะก็คืนกันซะเด้อพี่น้องเด้อ ปะเมียใหม่บ่ได้ก็เอาเบิดสองโลดแล้ว อืมเอาเบิดสองนอนสองข้างมันจังอุ่น นอนสองข้างมันจังอุ่น อืมยามร้อนเขี่ยหนี ยามหนาวกอดไว้เด้อพี่น้องเด้อ